ค่ะ วันนี้เข้าครัวกับแม่นินะเจ้า แม่นิจะแกงแค แกงแคหนัง แช่น้ำไว้ทั้งวันเลยนะคะ แช่น้ำไว้ทั้งวันเลย คือมันพองๆนะเจ้า แล้วก็เอาไปต้ม นี่ค่ะ หลังจากที่แม่นิแช่น้ำหนังไว้แล้ว แม่นิก็จะเอามาตั้งไฟต้ม แม่นิใจ๊หม้อซุปเปอร์จิ๋วนะคะ ใจ๊หม้อไฟฟ้าต้ม จะต้มทิ้งไว้เลย สักชั่วโมง หรือว่าดูว่ามันอืดพอหรือยัง มันพองพอหรือยัง แบบว่ากิ๋นแล้วบ่หื้อมันเหนียวอี้นะเจ้า มีถั่วฝักยาว แก๋งแคก็คือ ผักตี้แก๋ง เอามาแก๋ง เป๋นผักตี้ว่าหลากหลายชนิดนะเจ้า ตางเหนือเปิ้นฮ้องแก๋งแค
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
เราตั้งน้ำมันก่อนนะคะ เปิดแก๊สเบาๆ ใส่พริกแก๋งลงไปนะเจ้า
Okay, okay, okay. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay.
นี่ก็ใส่ผักลงไปได้เลยนะเจ้า กำเดียวก็สุกอะ เพราะว่าจะบ่หื้อผักมันร่วนอี้นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แก๋งแคหนัง แม่นี่ใส่ผักลงไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ปิดเตาได้เลย รอให้ผักมันสุกก็ปิดได้เลยค่ะ อันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิม ไม่เอาส่วนหัว ตัดเอาหัวออก ล้างทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อย ล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง